สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Xpeng P5 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 3 จาก XpengMotor Xpeng P5 มาพร้อมกับระบบ liDAR ซึ่ง liDAR จะส่งเลเซอร์ที่สะท้อนกลับ และสามารถวัดระยะทางได้ ข้อมูลที่ส่งกลับมาจะได้รับการประมวลผลโดยอัลกอริทึม เพื่อแสดงภาพ 3 มิติของวัตถุโดยรอบ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญสำหรับยานยนต์ที่ขับขี่อัตโนมัติ เพื่อทำความเข้าใจสภาพแวดล้อม และสามารถแยกแยะคนเดินถนน คนขี่จักรยานและสกูตเตอร์ รวมถึงงานบนท้องถนน ได้แม้ในเวลากลางคืน Xpeng P5 ยังมาพร้อมกับระบบ xpilot หรือเรียกว่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS xpilot 3.5 จะมีคุณสมบัติที่มีการปรับปรุงที่เรียกว่า Navigation Guide Pilot หรือ NGP ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำงานต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติ เช่นการเปลี่ยนเลน การแซงรถ และคุณสมบัติบางอย่าง จะทำงานบนถนนในเมืองได้เป็นครั้งแรก ซึ่งก่อนหน้านี้ NGP ถูกออกแบบมาเพื่อทางหลวงเท่านั้น และการนำความสามารถของเทคโนโลยีนี้มาใช้ในเมือง จะเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งทำให้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น และเป็นการดึงดูดลูกค้าชาวจีนได้มากขึ้นนะครับ การออกแบบยังคงใช้ภาษาการออกแบบของ XpengMotor ซึ่งมีความสวยงามสปอร์ตทั้งภายนอกและภายในสำหรับการตกแต่งภายในนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตและเรียบหรู และมีหน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 15.6 นิ้ว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับของ Tesla นะครับ นอกจากนี้เบาะนั่งด้านหน้า ยังสามารถปรับให้เรียบสนิทเข้ากับเบาะด้านหลังได้อย่างลงตัว สามารถนอนพักผ่อนดูหนังฟังเพลงได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับมิติของตัวรถนะครับ มีความยาว 4,808 มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ 2,768 มิลลิเมตรสำหรับรายละเอียดในด้านอื่นๆ ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ แต่คาดว่ารถยนต์ Xpeng P5 นั้นน่าจะสามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า 600 กิโลเมตร และถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Tesla Model 3 กันเลยนะครับ Xpeng P5 จะมีการเปิดราคาในงาน Shanghai Auto Show ในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับ และจะมีการส่งมอบให้กับลูกค้าในไตรมาสที่ 3 หรือ 4 ของปีนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.